WELCOME back to the channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถเล็กที่หลายคนรอคอยกับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Wigo 2026 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองและผู้ที่ชื่นชอบความคุ้มค่าประหยัดและใช้งานได้จริงทุกวันสำหรับ Wigo ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มรถเล็กหรือ compact car ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยเพราะด้วยราคาที่จับต้องได้การดูแลง่ายและประหยัดเชื้อเพลิงจึงกลายเป็นรถที่หลายครอบครัวหรือผู้ใช้รถใหม่เลือกเป็นคันแรก Wigo 2026 มาพร้อมการปรับโฉมใหม่หมดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขึ้นแม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่ให้ความรู้สึกโปร่งสบายมากขึ้นการจัดวางเบาะนั่งถูกคิดมาเพื่อรองรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารได้อย่างลงตัวแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ทันสมัยมีจอ Infotainment แบบสัมผัสที่รองรับทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบเสียงก็ได้รับการปรับปรุงให้คมชัดขึ้น ภายนอก Wigo 2026 เน้นความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากกว่าเดิมไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมไฟ DRL ที่เสริมความปลอดภัยและเพิ่มความหรูหราในเวลาเดียวกันกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูทันสมัย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวล้ออัลลอยถูกออกแบบให้มีมิติช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นแม้จะเป็นรถเล็กแต่ก็ไม่ด้อยเรื่องสไตล์ ในด้านขุมพลัง Wigo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรที่ถูกปรับจูนใหม่เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นทั้งแรงและความประหยัดพลังงานระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติแบบ CVT เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่เพื่อรองรับการใช้งานในเมืองที่ต้องเจอกับถนนขรุขระหรือการเบรกบ่อยครั้งทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสภาพเส้นทาง ด้านความปลอดภัยถือเป็นจุดที่ผู้ใช้หลายคนให้ความสำคัญและ Wigo 2026 ก็ตอบโจทย์ได้ดีรถคันนี้มาพร้อมระบบเบรก ABS EBD และ BA ถุงลมนิรภัยคู่หน้า และบางรุ่นย่อยยังเพิ่มถุงลมนิรภัยด้านข้างระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและการป้องกันล้อหมุนฟรีที่ช่วยเสริมความมั่นใจเมื่อขับขี่ในทางลื่นหรือโค้งแคบ สิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน Wigo คือความคุ้มค่าเพราะแม้จะเป็นรถเล็กแต่ก็ให้ฟังก์ชันที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จ USB พื้นที่เก็บของที่หลากหลายและเบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสิ่งของเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล เรื่องการประหยัดเชื้อเพลิงก็ถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เพราะการปรับปรุงเครื่องยนต์และเกียร์ CVT ทำให้ Wigo 2026 สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นต่อการเติมน้ำมัน 1 ถังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและตอบโจทย์ผู้ที่ต้องเดินทางทุกวัน สำหรับคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆรถคันนี้ก็มาพร้อมระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด ระบบกุญแจอัจฉริยะและหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัลที่อ่านค่าได้ง่ายและชัดเจนทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนได้ใช้รถที่ก้าวล้ำทันสมัยเกินราคา ด้านราคาจำหน่ายคาดว่าจะยังคงเป็นจุดแข็งที่ทำให้ Wigo 2026 ดึงดูดความสนใจเพราะแม้จะอัดแน่นด้วยฟีเจอร์มากมายแต่ก็ยังวางตำแหน่งราคาให้เหมาะกับกลุ่มผู้ใช้ที่กำลังมองหารถเล็กคุ้มค่าและใช้งานได้จริงโดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงานใหม่หรือครอบครัวเล็กที่ต้องการรถคันแรกที่ไว้ใจได้ หากพูดถึงการขับขี่จริง Wigo 2026 เน้นความคล่องตัวสูงด้วยขนาดที่เล็กและรัศมีวงเลี้ยวที่แคบทำให้สะดวกต่อการขับในเมืองหรือการจอดในพื้นที่แคบแต่ก็ยังคงให้ความมั่นใจบนถนนใหญ่ด้วยระบบเบรกและช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความคล่องตัวและความปลอดภัยได้อย่างลงตัว เมื่อมองในภาพรวม Wigo 2026 เป็นรถที่เหมาะกับยุคปัจจุบันที่ผู้คนต้องการความคุ้มค่าและความสะดวกสบายในราคาเข้าถึงได้รถคันนี้อาจไม่ได้หรูหราหรือแรงที่สุดในตลาดแต่สิ่งที่ให้มากับราคาที่คุ้มค่าเป็นจุดเด่นที่ยากจะมองข้ามใครที่กำลังมองหารถเล็กสำหรับใช้งานในเมืองหรือรถคันแรก Wigo 2026 เป็นตัวเลือกที่ไม่ผิดหวังแน่นอน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการปรับปรุงคุณภาพการประกอบและวัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารมีการยกระดับให้ดีขึ้นไม่ดูเป็นรถราคาถูกเหมือนที่ผ่านมาเก็บเสียงได้ดีขึ้นและวัสดุสัมผัสที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิมสิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความประทับใจแก่ผู้ขับและผู้โดยสารได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ขึ้นรถ หลายคนอาจสงสัยว่าคู่แข่งในตลาดจะเป็นใครบ้างแน่นอนว่าต้องเจอกับคู่แข่งอย่าง Honda Brio Mitsubishi Mirage หรือแม้แต่ Suzuki Celerio แต่สิ่งที่ Wigo 2026 มีเหนือกว่าคือการออกแบบใหม่ที่ดูสวยงามทันสมัย และการจัดเต็มฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมากกว่า สรุปได้ว่า Wigo 2026 เป็นรถที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นเดิมในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอก ภายในเทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ที่สมดุลกับความประหยัดพลังงานสำหรับผู้ที่มองหารถเล็กที่ครบเครื่องคุ้มค่าและไม่ซ้ำใคร Wigo 2026 คือคำตอบที่เหมาะสมที่สุด อย่าลืมกดติดตาม Daily Drive Garage 3 Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการยานยนต์ที่จะทำให้คุณได้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจทุกครั้งในการเลือกซื้อรถใหม่